สวัสดีทัู้ชมเราเป็นเอโนอยู่บันของทันผู้ชมืม้อน,นี้มีฝนตกบอ่อในมื้อนี้วั่ที่2กาเดือนมีหน้ามนวามีฝนตกค่อนขางว่าแห้งด้ทัู้ชมอา้าวเป็นแนวไรกับข้อหารักษาสุขภาพเด้อโดยเฉพาะแมนการกินเย็นใน่วงนี้แต่าหากว่าตีเรียงได้ก็คงจะดีหันเมื่อกินน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำอุ่นแทน่นน,ทนะทผู้ชม อัลมบน่เฮามีเขาๆมาโอมารวมกันโดยเฉพาะแมนเขาๆจากทางดวนเนี่ยเนาะเพราะว่าอยู่ที่ทางดวนระวางนาครวิ้งจันทร์หาวังเวียงก็ถือว่าระยะทางห่อยไปกว่ากิโลเมตรแต่ว่าก็มีอุโมงค์หนึ่งซึ่งเผิอ่อเอิ่นว่าอุโมงค์ผู้ภาคถือได้ว่าเป็นอุโมงค์แห่งทมิตรของโครงการก่อสร้สางเส้นทางดวนนครวิ้งจันทร์หาบอเตนแต่ว่าเป็นโครงการที่ ก่อสร้างให้สเร็จเสร็จิ้นแล้วระหว่างนครวงจันท์ถึงเมงเวียงก็ถือว่าก่อนหน้านี้ก็ตอนเปิดใหม่ๆก็ถือว่ามีไฟเนาะมีไฟเงื่ออยู่ในอุโมงค์อันอยู่ในอุโมงค์ทางด่วนแต่ว่ามาระยะหลังถือว่าไฟนั่นก็ถือว่าถูกปิดลงโดยเฉพาะมันข้าพเจ้าเองไปนี่ก็หลายเทื่อหลายทีแหละไปยามใก็เห็นแต่เอ่ออยู่ในอุโมงค์ันถือว่ามืดตึบว่าซั่นซะจําเป็นต้องได้เปิดตารถของตัวเองใส่จะค่อยสิได้เห็นเส้นทางไป นี่เหมือมันเป็นแบบนั้นแล้วทั้งเกี่ยวกับทางบริษัททางลวนเหล่าจีถือว่าเพื่อนการมีการแจกให้ทุกคนนะครับผู้โดยเฉพาะแมนผู้ที่ใส่ยนย่านผ้าหน้าผู้ที่เดินทางนําใส่สินทางลวนให้ครับผู้โดยทั่วถึงเพื่อนบอกว่า,วาสาเหตุที่อุมโมงทางลวนหมืดตลอดห้อนว่ามีโจรนหลักสายไฟและอุปกรณ์ต่ตางๆถือว่าลักแล้วแล้วก็มาลักอีกถือว่าลักตลอดว่าสันซั ตลอดเวลาที่ว่าแบบว่าใส่แล้ปุ๊บอีพวกพอทรายมือก็ถือว่ามาหลักสน,นันปรากฏการที่ผ่านมามักมีเสียงแว่วๆเรืองทางด่วนมืดในส่วนหลังมานี่เป็นภัยที่เดินทางเปิดเส้นทางด่วนจากนครคนิี่วิงจันทร์ฮาวัางเวียงส่งผ่านอุมโมงค์เห็นว่ามีความมืดจนมีผู้ขับขี่ที่นำส่เส้นทางด่วนแต่สอบถามพนักงานบริหารทางด่วนว่าเป็นยังอุโมงค์ทางด่วนมืดตลอด ไฟคือบบเปิดอันนี้มันเป็นคำสอบถามของผู้ที่ใส่เส้นทางด่วนต่อพนักงานที่เหตุเบียดอยู่สถานีจุดเก็บเงินล่าสุดนี้ทั้งเพจสร้างด่วนเวียงจันทวังเวียงก็ได้ออกมาตอบขอสงสัยให้กับสังคมแล้วในเบ้องต้นว่าความจริงคืออุโมงค์มิตรภาพของทางด่วนคนวิ่งจันทวังเวียงแมนตั้งอยู่ที่จุดกิโลเมตรเคหกสิบสามบวกสามแปดศูนย บรรดาสายไฟสายสงสัญญาณการสื่อสารอุปกรณ์ในตู้กระจายไฟที่อยู่ในอุโมงค์ต่างๆถือว่าถือลักแต่ทำลายเนื่องจากอุปกรณ์ในอุโมงค์ส่วนใหญ่แมนเป็นสายไฟแล้วก็เป็นโลหะที่มีมุ่นคาสูงเซนว่ามีทองแดงถาดเล็กรือื่นๆฉะนั้นจึงมีการถือลักรักขโมยส,สับสนกันร้ายเถือร้ายข้าวถึงแมนวาพนักง,งานทางด่วน ลงไปสอมแปลงและก็ได้เปลี่ยนสายไฟส่งอุปกรณ์และก็สายไฟสำห้องที่นำใส่ไปสอมแปลงยังมีปรากฏการณ์ที่ถือลักขโมยอีกดังนั้นจะผ้ามีปัญหาดังนี้ถือว่าบบสามารถตอบสนองไฟในอุโม,มงค์ได้เหตดให้บ่มีแสงสว่างฉนั่นอุโม,มงค์จะเมือดอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะมีความเสียงสูงต่อยานผาานทีว่าสัญจรไปมาก สำหรับสายส่งสัญญาณการสื่อสารกระถือหลักถือขโมยกล่องวงจรปิดที่อยู่อ้อมขางของอุโมงค์จะบอสามารถใส่งานได้ซึ่งเหตุให้พนักงานบริหารทาง่วนบอสามารถพบเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ตามขอบเขตยไก่เคียงอุโมงค์ในทันเวลาหากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวขอบเขียนไก่อุโมงค์อ่าถือว่าจะบอสะดวกต่อการกู้ภัยอุบัติเหตุอย่างทันการสายไฟถือหลักถือขโมยอุปกรณ์รับเพลิงในอุโมงค์ จะบสามารถใส่งานตามปกติไดหากวาในอุโบงเกิดเหตุไฟไหมจะโบสามารถรับไฟใดทันเวลาฉะนั้นทางบริษัทเองก็อใดเหียกห้องถึงพอ่อเมยปัสสุนสวยเป็นหูเป็นตาและกาให้ปัสสุนที่เขตไก่เคียงจงหักษาความหัวมือในการปุกปักหักษาเส้นทางด่วนเส้นทําอิดของเลา่าให้ได้ใส่เงียวน,าน่าและการด้รับการพัฒนาอย่างตัวเนืองในอนาคตจากท่านผู้สม้มที่ว่าเป็น ทางเพจของบริษัททางลวนเพิ่นก็ได้ออกมาสีแจงสาเหตุที่ว่าไฟฟ้าอยู่ในอุโมงค์เนาะบ่มีการเปิดมืดตลอดว่าสันซะนักข่าวพเจ้าไปเองก็เห็นเป็นเส่นนั้นถือว่าไปย่มไรก็เจอแต่ความมืดเพียงเธอเดียวที่ว่าได้เห็นแสงสว่างอยู่ในอุโมงค์ก็คือตอนเปิดเส้นทางด่วนใหม่ที่ว่าได้เข้าไปที่ว่าได้นําใส่เส้นทางด่วนแต่นคนวิ่งจันทร์ฮะบังเวียงก็เห็นได้เปิดไฟเวลาเปิดไฟ,ไไดดไฟนี่โอู้้สึกว่าแจง้งสว่าง และนอกจากนั้นก็นยังสางความชุบงามให้สินทางด่วนอีกสางความปลอดภัยให้สําหรับผู้ที่ใส้รถใส้ถนนในการไปมาโดยเฉพ,พาะแม่นพันทางอุโมงทางด่วนนันและเห็ดห้มีความปลอดภัยดีแต่ว่าตกล้างมาเนี่ยก็ตือว่ามีกลุ่มคนเอาไปรักรักแล้วแล้วก็ไปใส่ขึ้นหม่ใส่ขึ้นใหม่ก็ถึงรักอีกลักอีกก็ไปใส่ขึ้นไม่ไปใส่ขึ้นใหม้ก็ยังเป็นไปลักอีกคัดเป็นแบบนี้แล้วเข้าเ็ดจังไห๋เข้าสินยอมแพ้่โจบรบ่อหรือว่าแนวไหน อันนี้สําหรับทานโจนที่ว่าไล้รักแท้ทักอีกถ้าว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วนี่ก็ให้คิดเสียว,ว่าพ่อซะในในยิยา,ามผาเพิ่นอาจจะบ่วเอาเรืองก็เป็นไปได้สนันใหยุยดซะเพื่อว่าต้องเห็นใจผู้ใส่รถใส่ถนน,นไปมานีมีคววมหยุงหยากหลายบางเท่อนี่เป็นผู้ที่บ่ท่านเสียวซานในการขับรถนี่เขาไปในอุโมงไปมือตึ๊บบาดยิงกลัวจะเป็นโขนหาวันเปิดตาไฟเนาะโดยเฉพาะผู้ที่ว่าขับรถบ่ท่านแข็งนี่นะ างทีมันก็อาจจะเหตุให้เกิดรุบัติเหตุดได้เพราะว่าเส้นทางด่วนโดยเฉพาะเมนอุโมงค์ก็โบเมนว่าอุโมงค์แคบๆอุโมงค์กว้างแล้วก็ยาวเลือกเติบสนั่นในเมือบว่ามีไฟมันก็เหตุให้มีการซับสนก็ถือว่าให้ทันจนจงเห็นมุกเห็นใจซาเนาะที่ว่าเอาอไปแล้วผ่านไปหนะก็ถามข้าพเจ้าเสื่อมันว่าเพื่อนอาจจะยังสืบหาอยู่แต่ว่าต่อไปนี่ก็ยาสีไปเหตุซาถือว่าเห็นมุกเห็นใจ กรณีทั้งนั้นก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้ใส้รวดก็ถือว่าชีวิตอินรีย์ทุกชีวิตยอมมีความหมายทุกซีวิตยอมมีขอบมีขั้วทุกชีวิตยอมมีคนที่เองฮักสนั้นเฮาสีเห็นเก่พ้นไปอยู่์เท่าเองมันกับ,บ่ได้นอกจากที่ว่าเฮาจะช่วยชีวิตเขาเ้าเจ้าแล้วก็ยังช่วยให้เส้นทางด่วนหรือว่าอ่าประเทศชาติบ้านเมืองของเฮามีความฮุ่งเรืองมีความ,ม,วามทันสมัยสถานการณ์สะดวกสบายในการพัฒนาไปในทางที่ดีสนั้นในการที่หลัก แน่นอนว่าหลักไปแล้วก็คือสีบลดอกกสากให้เข้าจนทางจนมีหลดอกแต่กากินม,รนมพร้าวทะเมันกับเบิดแล้วสาหรับเงินที่ไหนมากมันกับเป็นเงินที่บอเหมาะสมเป็นเงินที่ไหนมากด้วยที่แบบว่าบุตรต้องสนันแน่นอนมันก็จะเหตุนให้ภาพรวมแต่กับภาพลักษณ์ของเส้นทางด,านดวนหรือกับว่าผู้ที่ใสย่ย่อนยานผ้านนะนี่บุ้ซึกบูดีเนาะสนัสน,นยุดสะแต่ถ้าบยุทธ์ได้เป็นอะไร สำหรับบริษัทสินทางด่วนก็จะยอมแพ้บพจะปล่อยไ้มันเป็นมืดแบบนั้นตลอดไปบ่เป็นอยังคือบ่สอบพิธีทางเห็ดไ้มันแจง้งแล้วก็เห็ดเนื้อไรเพื่อว่าบ่าบาห้มีคนไปหลักอีกแน่นอนครับประแจคิดว่าน่าจะบ่ยา,ากน่าจะบ่หยุ่งยากน่าจะบ่ออ่ายากจนเกินไปสําหรับผู้ที่จะต้องเห็ดไ้มันอ่าถูกต้องแล้วก็มีความสงบสุขได้คือกันกับสินทางรถไฟลาวจีน เพิ่นก็ยังมีบริษัทที่หับเมาส์ในการหักษาความปลอดภัยตลอดระยางเส้นทางโดยเฉพาะมีตำรวจกลม่มทางรถไฟบอ่อประมาณนี่น่าทับโสมแต่ว่าเส้นทางด่วนนี่ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นความคิดความเห็นซื่อทั้ทงนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเป็นการดีให้กับบริษัทเส้นทางด่วนเองและก็จะเป็นการดีให้กับผู้ที่ใช้อัยานพานาะความคิดความเห็นนี่ก็คือเป็นยังเฮาบอ่อให้ผู้หักษา เขาไปหรือว่าไปสร้างเป็นจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเพื่อนหน่อยๆอยู่แถวนั้นเพื่อบริการหรือว่าเพื่อหักษาจะดีบอสมุิมมว่วเป็นแบบนี้อันนี้มันเป็นความคิดเดิมหรือว่าสันกับมันจะมีวิธีใดตัวนี้ครับพระเจ้าเองกับพอควาคิดคำพิจารําเด้แต่หากว่ามันพอเป็นสิ่งที่ดีก็าสาม,มารถพิจารณาได้แต่าหากว่ามันบุกถึง้องมันบก่กคัก ขราพเจ้าเชื่อมมันว่าทั้งบริษัทสินทางด่วนคงจะมีวิธีอย่างแน่นอนเพราะว่าการที่ใส่สินทางด่วนของผูใสียวานยันพาหนะนี้แน่นอนอย่แล้วหนึ่งทุกคนก็ต้องการจะได้ความสะดวกสบายในการเดินทางไปมาบองไว้แต่ก็ดยเฉพาะแม่นมีการซิฟเดี๋ยนะมีการที่แบบว่าปวดภัยในเมื่อมันปวดภัยสะน,นั่นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สินทางด่วน ก็ต้องมีความับประกันแมนป้ายสัญ้นญานต่างๆนี่ผ่านมาก็เห็นแต่ก็แสงไฟถือว่าก็เห็นแต่ว่าในจุดอุโมงค์แทก็เป็นตามที่เขาเห็นแทว่าบมีไฟเจ้าท่านนี้ท่านนั้นก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้สัญย,ย,ยานพานาและก็เป็นจุดดีของเส้นทางด่วนในยะทับอิฐระวังนคนมินจันทร์หาบางเวียงอีกด้วยผมขอขอบใจท่านผู้ชมท่านผู้สมดีมีความคิดเห็นอะไรสาม,มารถคอมเมนต์แบบส,สั้นๆได้ยูุที่ลของคอมเมนต์นี้ ขอบคุณขอบใจถสนาการติดตามฮับส้มสบายด,ขาดาีขอบใจที่ท่านติดตามฮับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe youtube ขอบใจที่ท่านกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel